เสาไฟต้นหนึ่ง ยืนเด่นอยู่ริมถนน เหมือนผู้เฒ่าที่หมดเรี่ยวแรง ใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยยุ่งเหยิงของสายไฟนับร้อยเส้นที่พันกันละเกะละกะ บางเส้นห้อยลงมาเกือบจะถึงหัวผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา บางเส้นบิดเบี้ยวเหมือนงูดำที่เลี้ยวพันกันเองอย่างไร้ทิศทาง มองทีไรก็อดหงุดหงิดไม่ได้ทำให้เมืองที่ควรจะดูเรียบร้อย กลับกลายเป็นเสาไฟที่เต็มไปด้วยตัวแทนของความวุ่นวายและไร้ระเบียบ สายไฟแต่ละเส้นไม่มีใครดูแล ไม่รู้ว่าสายไหนยังใช้ได้จริง สายไหนที่กลายเป็นซากปรักหักพังไร้ประโยชน์ไปแล้ว แต่กลับถูกแขวนอยู่อย่างลกหูลกตา มันไม่ใช่แค่สายไฟธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนความสับสน ความไม่เป็นระเบียบ การปล่อยปละละเลยที่ทำให้บรรยากาศโดยรอบขาดความน่ามอง ทุกครั้งที่สายตาเผลอมองไปเห็น ก็อดถอนหายใจไม่ได้เฮ้ยเหมือนกำลังเจอกับกองปัญหาที่ถูกซ่อนทับถมกันเป็นเวลานานจนเกินความเยียวยา เสาไฟต้นนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ต้นเสา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความวุ่นวายที่ไม่มีใครอยากมองเห็น ทว่ามันกลับตั้งตระหง่านให้เราต้องทนเห็นในทุกๆวัน